สวัสดีอาจารย์นะครับ ผมชื่อนายนันทชัย แก้วคำรหัสนักศึกษา 67200139 นะครับ วันนี้จะมานำเสนอในรายวิชา Computer Mechanical Aging Design นะครับ รหัสวิชา 11126013 นะครับ อาจารย์ผู้สอนอาจารย์อดิเรกสุริยะวงศ์นะครับ จะมานำเสนอในเรื่อง Spring Wall นะครับ อย่างแรกเราเข้ามาที่หน้า SolidWorks เราเข้ามาที่หน้า Drawing นะครับ เข้าแบบนี้ปุ๊บเราจะมากดที่หน้า View Palette นะครับ แล้วก็เรามากดที่3จุดตรงนี้ครับ จากนั้นเราเข้าที่หน้างานนะครับ ก็ไปเลือกหน้าสปริงนี่นะครับ แล้วก็เราก็กด Open ไปหน้านี้ผมว่าน่าจะเป็นหน้า ISO ใช่ครับ หน้า Isometric ตรงนี้รูปหนึ่งขออนุญาตกดขนาดนะครับ ก็ตรงนี้ก็ปรับขนาดเป็นใช้สัก5 ต่อ 5ที่โอ้ยใหญ่ไป5 ต่อ 1ใหญ่ไป ใช้เป็น4 ต่อ 1ครับ โอเค ได้ลากไว้ขอบประมาณนี้ครับ ลากไปแล้วก็ลากไปอีกชิ้นหนึ่งอันนี้ isometric กันอันนี้ใหญ่ไปหนึ่งคนขออนุญาตขนาดเป็น2 ต่อ 1 1 ต่อ 2เป็น2 1 ต่อ 1 ต่อ 1เป็นดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะลองแบบดูใช้เป็น1 ต่อ 2ก็กัน1 ต่อ 1.5 ได้ไหมโอเควันนี้ครับพอดีเลย ต่อไปเราก็จะมาที่ Table นะครับ แล้วก็ General Table ตอนนี้เราใช้ตารางนี้จะมีใช้เป็น4 ต่อ 4นะครับกดถูกไปเราจะให้ตารางดูอยู่ประมาณนี้ได้ครับเราก็ขยับไป จะให้ตัวอักษรอยู่ตรงกลาง เอาให้อยู่ด้านล่างแบบนี้อ่ะ ไม่ใช่ อันนี้นะตรงนี้จะเป็นไอนะครับ S H E I G H T I G H T นี่ก็เป็น Revolution นะครับ E U C I O N นี่ก็เป็นพิษนะครับ P I T C H ตรงนี้จะเป็น diameter นะครับ D I E T R diameter อะไรตรงนี้ผมขออนุญาต เขียนไว้กัน เราใช้เป็น variable spring pitch นะครับ V A R
B L
S เป็น0 มิลลิเมตรนะครับ 0 ตรงนี้เป็น2 มิลลิเมตร diameter เราก็จะเป็น 23 เป็น 16.5 mm นี่ก็ใช้เป็น 5.3 3 จุด ไม่ใช่เป็น2 ไม่ใช่เป็น9ไม่เป็น33โอเค ขออนุญาตปรับจะเป็น ก็ต่อไปมาที่ Sheet Format แล้วก็ Edit Sheet Format นะครับ เราใช้เป็น Springboard นะครับ E ก็ออกจากสคริปต์ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ